ใจเธอทำให้เศร้า ฝากความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา ดื้อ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  อ้าวสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับ ผมในครั้งนี้นะฮะในงานนี้ก็จะมีแจก วี ซี ดี นะฮะ ซึ่งใน วี ซี ดี เนี่ย ก็ มีรายละเอียดมากมายเดี๋ยวผมจะกล่าวในตอนหลังนะครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณคุณพ่อ เม้งตั้งตฤษณกุลและคุณแม่สำลีตั้งตฤษณกุลที่ให้ครบแต่ผมยินดีนะครับและภูมิใจในตัวเองนะฮะ มาไม่ครบแต่ มีปมเด่น ชอบครับ เอ่อเทศกาลครั้งนี้มีชื่อว่า Still Life หรือหุ่นนิ่ง ถ้าคน ที่ในวงการศิลปะ ได้ยินคำนี้เนี่ย Still Life หรือหุ่น ก็จะบอกว่าโอ้ย เป็นงานศิลปะพื้นฐานเป็นการจัดหุ่นแบบเบสิกนักเรียน แต่จริงๆผมกลับมองมุมต่างนะครับว่าการจัดหุ่นเนี่ย หรือ Still Life เนี่ยเอาหุ่นต่างๆผลไม้ดอกไม้นะของใช้เนี่ยถ้ามาจัดให้ดูดีและเขียนให้มันถึงเนี่ย ผมว่ามันมีเสน่ห์ซึ่งไม่ค่อยมีใครเขียนแต่ผมอยากนำเสนอ โดยโดยผมใช้เทคนิคของเรื่องของสีน้ำ แล้วก็การปาดเกยองนะฮะถ้าท่านผมถ้าท่านฟังผม เห็นผมปาดเกยองท่านอาจจะอึ้งกิมกี่ไปก็ได้นะครับผม เอ่อ นอกจากจะ ขอบคุณท่านพ่อท่านแม่แล้วนะครับขอขอบคุณครั้งนี้นะฮะก็คือท่านประธานคุณอัมพันธ์ศรีชันซื่อนะครับกลุ่มลูกศิษย์นะครับมีทั้ง พี่นุชพี่นิด พี่อภินพี่พรทิพย์ ที่สำคัญคือสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับในครั้งนี้เนี่ย ผมแจก วี ซี ดี ที่กล่าวแล้วข้างต้นเนี่ย ใน วี ซี ดี เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ขั้นตอนการทำงานขั้นตอนการเขียน หุ่นนิ่งของผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ มีทั้งเขียนผลไม้ดอกไม้นะเทคนิคการเขียนเทคนิคการระบายนะครับแล้วก็เทคนิคการปาดเกยองเพลงเพราะๆให้ฟังประกอบไปด้วย หวังว่าทุกท่านคงชอบนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้เนี่ย โอ้ผมมีแถมด้วยผมมีการ์ตูนสองเรื่องแถมนะฮะ ท่านอาจจะชมไปหัวเราะไปก็ได้นะฮะและที่สำคัญคือ ผมมี คือพอดีมีทีวีมาเสนอนะฮะเผื่อท่านที่ได้ชม วี ซี ดี ของผม แผ่นนี้แล้วเนี่ยอาจจะ มีกำลังใจมากขึ้นก็ได้นะฮะเกี่ยวกับประวัติผมแล้วก็ การทำงานนะฮะท่านเวลาดูแล้วท่านอาจจะ หวังว่าหวังว่าถ้าดูแล้วจะ มีกำลังใจนะชมผม ใน วี ซี ดี ชุดนี้แล้วท่านจะ มีกำลังใจผมคิดผมคาดหวังว่าอย่างนั้นนะฮะว่าว่า ท่านจะได้กำลังใจและท่านจะมีความสุขที่ได้ ชมภาพสวยๆงามๆนะการทำงานของศิลปะ นะฮะว่า เหนื่อยยากแค่ไหนนะฮะ หวังว่าเทศกาลครั้งนี้จะประสบความสำเร็จ ขายได้เยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้ จบ
หากมีใคร คนนั้นให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าฝากความจริง เถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา ดื้อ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 
ไปแล้วครับเดี๋ยวท่านจะหมั่นไส้ซะก่อนครับ